โอเค
นี่ก็
ไปเดี๋ยวนั่งพักก่อน โอ้โอ้โอ้
โอ้นี่เขาทำอย่างนี้ขึ้นมันเดินขึ้นได้เหรอเธอ
เขาก็ทำให้มันดู
อ๋อรองเท้ากล็อกๆนี่ไม่ได้นะ
งามได้ โอ้โอเค How you try it?
อันนี้ก็จะมาโอ้อันนี้ปราสาทนี้แบบ สมบูรณ์มากนะคะ
คนดูเยอะ
อันนี้เราจะเห็นปราสาทบ้านปราสาทที่ตรงนี้นะ จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่อันนี้คือหลังใหญ่ที่สุด
คนดูเยอะมากคือ คือคือบรรยายจริงๆแต่คนดูเยอะมาก
อืม
โอเค อยู่ได้แหละได้อยู่ Oh, beautiful, beautiful, just only beautiful, beautiful. Okay. Sit for a while.
Okay.
Honey. Eat. Oh my goodness.
อร่อยมากขนุน Thai language ขนุน
Yeah.
<laughs>